AI ในอุตสาหกรรม สำหรับหัวข้อที่จะเรียนนะครับเป็นเรื่อง AI ในอุตสาหกรรม ซึ่งพวกเราก็คงรู้มาบ้างแล้วใช่ไหมครับในบทที่ 1 ในหัวข้อนี้นะครับจะชี้ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า AI ต้องทำงานร่วมกับเทคโนโลยีอื่นอย่างไรบ้าง การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือว่า Artificial Intelligence สำหรับอุตสาหกรรมการผลิตนะครับเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สำคัญที่ถูกกล่าวถึงในยุคการพัฒนาอุตสาหกรรม 4.0 โดยอุตสาหกรรมการผลิตระดับโลกนะครับมีการนำ AI เข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตอย่าง Siemens General Electric Hitachi หรือว่า Boeing นะครับล้วนมีเป้าหมายสำคัญนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน ยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักร บริหาร การจัดห่วงโซ่อุปทาน ควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยนะครับ ทั้งนี้นะครับในปัจจุบันการใช้ AI ในอุตสาหกรรมการผลิตเชิงพาณิชย์ทั่วโลก ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ โดยการใช้ AI ที่มีความสามารถเฉพาะทาง หรือที่เรียกว่า Artificial Narrow Intelligence ซึ่งมุ่งพัฒนานะครับให้ AI มีความชำนาญเฉพาะด้าน ตัวอย่างเช่น การตรวจจับและวิเคราะห์คุณภาพสินค้า หรือการตรวจสอบการทำงานของเครื่องจักรนะครับ เพื่อพยากรณ์การซ่อมบำรุงล่วงหน้า ซึ่งการนำ AI มาปรับใช้ควบคู่กับเทคโนโลยีกระบวนการผลิตนี้ มีเทคโนโลยี 4 อย่างที่น่าสนใจนะครับ เทคโนโลยีแรกคือ การให้ AI วิเคราะห์การประเมินโอกาสที่จะเกิดปัญหา หรือเกิดความเสียหายของเครื่องจักรในกระบวนการผลิต หรือคาดการณ์การซ่อมบำรุงล่วงหน้า จากข้อมูลของเครื่องจักรอย่างต่อเนื่อง ที่เรียกว่า AI Enhanced Predictive Maintenance เทคโนโลยีที่ 2 คือ การสร้างแบบจำลองกระบวนการผลิตคู่ขนานไปกับการผลิตจริง หรือ Digital Twin โดยใช้ AI นะครับวิเคราะห์การคาดการณ์ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในกระบวนการผลิต ผ่านการทำงานควบคู่ไปกับการเก็บข้อมูลแบบ Real Time ของระบบ Cloud และ IoT ในปัจจุบันนะครับ GE ผลิตเครื่องจักรปั่นไฟใช้กับเขื่อน GE นะครับจะส่งเครื่องจักรปั่นไฟตัวจริง และเครื่องจักรปั่นไฟที่เป็นโมเดล 3D หรือ Digital Twin ซึ่งสามารถจำลองการทำงานของเครื่องจักรจริงได้ โดยการเชื่อมต่อข้อมูลถึงกันและกัน เพื่อให้สภาพแวดล้อมการทำงานเหมือนกัน เพื่อที่เครื่องจักรจำลองสามารถทดลองหาจุดที่มีปัญหาได้ หรือทดลองการปรับเปลี่ยนตัวแปรก่อนนำไปใช้กับเครื่องจักรจริง เทคโนโลยีที่ 3 คือ การนำ AI มาช่วยวิเคราะห์กระบวนการผลิต การคำนวณการสั่งซื้อวัตถุดิบ หรือชิ้นส่วนต่างๆ รวมไปถึงการจำลองเหตุการณ์ กรณีปรับเพิ่มลดผลิตภัณฑ์ในสายการผลิต ที่เรียกว่า AI Enhanced Supply Chain Management และเทคโนโลยีสุดท้ายคือ Human Robot Collaborative โดยให้ AI นะครับเข้ามาควบคุมและเรียนรู้ระบบ Machine Learning ของเครื่องจักร หรือหุ่นยนต์อุตสาหกรรม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็วในการทำงานของมนุษย์ และลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุในโรงงานนะครับ การนำ AI นะครับเข้ามาช่วยในกระบวนการผลิต จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตได้ถึง 20%ลดระยะเวลาการหยุดผลิตเพื่อซ่อมบำรุงได้ 20%อีกทั้งยังสามารถลดความผิดพลาดในการจัดการระบบห่วงโซ่อุปทานได้มากถึง 50% สอดคล้องกับรายงานของ General Electric นะครับในปี 2016 ที่พบว่าการนำ AI มาปรับใช้ควบคู่กับเทคโนโลยีข้างต้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตของโรงงานในอินเดียได้ 18%ลดระยะเวลาซ่อมบำรุงของโรงงานในมินิแกนได้มากถึง 20%และลดค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อชิ้นส่วนได้มากกว่า 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับโรงงานจำนวนมากจะกลายเป็นโรงงานอัตโนมัติ หรือโรงงานอัจฉริยะที่สามารถผลิตสินค้าที่ควบคุมโดยหุ่นยนต์ และโรงงานดังกล่าวไม่ต้องเปิดไฟทำงานเลย เครื่องจักรสามารถทำงานได้ในความมืด เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับผมเองก็คิดว่าคนงานจำนวนมากจะตกงานไหม เพราะว่ามีโรงงานที่ใช้ AI ทำงานแทนมนุษย์